ปิดปุ่มเพิ่มเพื่อนซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนไม่อยากให้ใครมาเห็นเพื่อนต่างๆใน Facebook ของเราตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งจะนำมาแนะนำกับทุกท่านนะครับก็คืออาการนี้เอา Facebook ของเครื่องอื่นมาแล้วพิมพ์ไปที่ Facebook ของเราเองในหน้าโปรไฟล์ของเรานั้นนะครับจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่แบบนี้ครับแล้วก็จะเห็นเพื่อนเรามีเพื่อนคนไหนบ้างนะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวหนึ่งจะพาทุกท่านมาปิดปุ่มเพิ่มเพื่อนนี้หรือว่าซ่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนนี้ออกไปนะครับแล้วก็ซ่อนไม่ให้เขาเห็นว่าเราคบใครอยู่ด้วยนะครับนะครับซึ่งวิธีก็มีดังต่อไปนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเราจะต้องมาทำที่เครื่องของเรานะครับขั้นตอนแรกให้ไปที่ Facebook หลังจากนั้นให้ไปกดที่ขีดสามขีดมุมขวาบนถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างถ้าเป็น Android จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับกดไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนเลื่อนขึ้นไปไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวไปที่การตั้งค่าเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับให้เลื่อนขึ้นไปครับไปที่วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณในหัวข้อนี้นะครับแล้วให้เรามาตรงนี้ครับตัวแรกเลยใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคุณได้กดเข้าไปจะถูกติ๊กไว้ที่ทุกคนนะครับให้เรามาติ๊กตรงเพื่อนของเพื่อนตรงนี้นะครับพอติ๊กตามนี้เสร็จแล้วนะครับกด back ออกไปแล้วตัวถัดมาใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้กดเข้าไปครับตอนนี้อยู่ที่สาธารณะให้เรามากดดูเพิ่มเติมแล้วมาติ๊กตรงนี้ครับเฉพาะฉันกดย้อนกลับไปเพียงเท่านี้เราก็สามารถปิดปุ่มเพิ่มเพื่อนและปิดเพื่อนที่เราติดตามอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็นได้แล้วนะครับได้ตามนี้แล้วนะครับกดออกไปได้เลยแล้วทีนี้ไปดู Facebook ของอีกเครื่องหนึ่งจะเห็นว่าตอนนี้มีแต่ปุ่มส่งข้อความแล้วนะครับปุ่มเพิ่มเพื่อนไม่มีนะครับแล้วก็รายชื่อเพื่อนที่เราติดตามอยู่เขาก็จะมองไม่เห็นด้วยนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นแค่รูปโปรไฟล์ธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็ปุ่มส่งข้อความเท่านั้นปุ่มเพิ่มเพื่อนและรายชื่อเพื่อนนะครับก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ยังมีรายชื่อยังมีรูปเพื่อนให้เห็นอยู่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการ ปิดปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถปิดปุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ